อนการนวดกดจุดกำเนิดของเส้นประธานทั้ง10นะครับ อันนี้เรามาดูด้วยกันนะฮะ จุดที่อาจารย์กำหนดไว้นะครับ มาดูนะโค้ดลงมาใกล้ๆก็คือตรงด้านซ้ายของสะดือ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห่างจากสะดือประมาณ1นิ้ว นะครับ ก็เป็นจุดกำเนิดของอีทา ส่วนฝั่งขวาก็เป็นปิงคลาซึ่งห่างออกจากสะดือทางด้านข้าง1นิ้วเหมือนกัน นะครับ ส่วนสุมนานี่ก็จะอยู่เหนือสะดือประมาณ2นิ้ว นะครับ กาลทลีอยู่เหนือสะดือ1นิ้ว นะ แล้วถ้าทางด้านซ้ายออกไป3นิ้วนะครับ3นิ้วก็จะเป็นจุดสัตลังสี จุดกำเนิดของเส้นสัตลังสีซึ่งไปสิ้นสุดที่ตาซ้าย ขณะเดียวกันก็ ทางฝั่งขวาออกมา3นิ้วก็จะเป็น ทวารีซึ่งไปสิ้นสุดที่ตาขวา นะครับ แล้วก็ห่างออกสัตลังสีไป1นิ้ว นะฮะหรือจาก4นิ้วถึงจากสะดือก็เป็นจุดจันทภูสัง นะฮะเป็นจุดกำเนิดของจันทภูสังซึ่งไปสิ้นสุดที่หูซ้าย แล้วก็4นิ้วทางขวาก็ไปสิ้นสุดที่หูขวาเส้นรุทัง ขณะเดียวกัน2จุดล่างก็คือใต้สะดือ3นิ้วบางตำราก็2นิ้ว นะครับ2นิ้วเยื้องซ้ายเป็นเส้นสุขุมังซึ่งไปสิ้นสุดที่ทวารหนัก ขวามือ นะครับ ใต้สะดือ3เยื้องเล็กน้อยอันนี้ก็จะเป็น จุดกำเนิดของเส้นสิกินีนะครับนี้มาดูแนวแล่นกันการจะกดวิธีการกดเขาบอกว่าจุดเส้นประธานสิบนั้นสถิตลึกสัก2นิ้วแสดงต้องกดให้ลึกลงไป การกดต้องค่อยๆนะครับ สมมติจานอยู่ฝั่งขวาก็ได้ครับเราจะนวดกดจุดอิทาก่อนนะฮะมือวางไป นี่การมือวางค่อยๆลงเนี่ยการลงที่ให้สะดวกคือค่อยๆ คลึงผ่านกล้ามเนื้อไปก่อน
อืม
นะครับนะลงเจอแล้วครับจะเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บอยู่ตรงนี้
อืม
ถ้ากดนะฮะกดบังคับทิศทางแรงนิดนึงให้ทิศทางแรง โทษทีนะทิศทางแรงตัวนี้จะลงไปข้างล่างก่อน กดลงไปแล้วทะแยงทิศทางแรงไปที่ขา รู้สึกตึงไปที่ขาไหมลูก ตึงไปที่ขาซ้ายไหม
อืม
ค่อยๆกดลงนะครับ
อ๋อ
เจ็บวะเจ็บใช่ไหมค่อยๆ นะการกดก็กดคาบใหญ่นะ นี่ลำไส้ที่30 วินาทีปล่อย ไปไหนคะ
โอ้
เจ็บเหรอ
เจ็บ
เจ็บหน่อยหนึ่งนั่นแสดงว่าข้างในท้องอาจจะมีปัญหาที่ลำไส้อยู่
อืม
ถึงบอกว่ากินอาหารอะไรเนี่ย ต้องระวังมันอาจจะยังไม่ได้หมด
อืม
นะ ก็จะแล่น อันนี้อีทาส่วนปิงคลาก็อยู่ทางฝั่งนี้ ปิงคลาจริงๆแล้วแนวทางเดินเขาจะลงมาที่ขาเข้าวังขาหนีบแล้วก็ลงมาที่ขา
อืมแล้วกลับ
แล้วก็รอบไปด้านหลังแล้วอ้อมขึ้นมากระดูกสันหลังย้อนกลับมาที่หัวลงที่จมูกขวา
ค่ะ อือฮึ จมูกขวา
นะฮะ ทิศทางการกดเนี่ยตามหลักแล้วเขาจะต้องกดให้ดันไปแนวตามแนวแรง กดตรงเดี๋ยวอาจารย์แหวกนิดนึง แหวกลงไปซ้อนนิ้วนิดนึงก็ได้ เจ็บอะไรไหม ถ้าเราจะเจอเส้นตึ๊บตึ๊บใช่ไหมรู้สึกใช่ไหม เส้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นะครับ การกดหน่วงเน้นนิ่งไว้ประมาณสัก 20-30 วินาที ถ้าคนมีปัญหาท้องก็ 20 วินาทีก็ได้ เพราะว่ากดนานมันก็จะอาจจะเจ็บบริเวณอวัยวะที่อยู่ใกล้เคียง รู้สึกอะไรไหมตอนปล่อย
ก็ ไม่ค่อย
ไม่ค่อยนะ
โอ้ย โอ้ยลงแล้วทำไมช้าจังอะ
ลงแล้ว ทำไมช้าจังวิ่งไปไหน
ก็ลงขา
เห็นไหม ความรู้สึกช้า
แค่ช้า
วิ่งไปขาเห็นไหมมันจะแล่นลงไป
แต่ข้างนี้เหมือนเจ็บกว่า
ข้างนี้เจ็บกว่าแสดงว่าลำไส้ข้างนี้ตรงนี้รอบสะดือเนี่ยจริงๆเป็นลำไส้อยู่ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เช็คนี่ไงอ๋อลำไส้ก็บวมอยู่
เนี่ย
นี่ไงเจ็บอยู่ เนี่ยตัวลำไส้เล็ก
อืม อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นก็เป็นจุด คือถ้ามีปัญหาในท้องเวลากดก็จะรู้สึกว่าอาจจะมีปฏิกิริยา
อือฮึ
เหมือนเรากดนวดตรงกล้ามเนื้อที่เจ็บอะไร
ค่ะ
นะครับ มีกล้ามเนื้อมีลำไส้ที่เกร็งอยู่นิดนึง
อืม
เนี่ยเจ็บอยู่เห็นไหมเป็นลำๆอยู่
อืม
เนี่ยทำให้เราต้องตรวจหาตรงนี้เป็นลำไส้เล็กซะส่วนใหญ่7 6 6 เมตรกว่าเกือบ7 เมตรอ่ะพันอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ถ้าลากไส้ออกมาก็นู่นนะ
โอ้
<laughs> ต่อไปเส้นจุดนะฮะจุดสุมนาดูสุมนาก็เหนือสะดือประมาณ3 นิ้วนะครับ สุมนาต้องระวังนิดนึงนะค่อยๆลง ตึ๊บตึ๊บเจอเส้นแล้ว
ลง
เนี่ยเจอแล้วตึ๊บตึ๊บตึ๊บหยุดนิ่งพอเลยครับ
อืม
เพราะมันก็เป็นตำแหน่งชีพจรนั่นแหละ นะสัก20 วินาทีก็ได้ แต่จริงๆสุมนาเนี่ยถ้าทฤษฎีบอกว่าจุดกำเนิดอยู่ตรงนี้แล้วก็แล่นขึ้นไป ลงผ่านหน้าอกขึ้นไปสิ้นสุดที่โคนลิ้น
อือฮึ
อันนี้นะสุมนา นั้นสุมนาถ้าทางกายวิภาคอาจารย์เข้าใจว่าน่าจะเป็นเส้นเลือดดำที่กำลังย้อนกลับสู่หัวใจ
อืม
นะครับแต่เราก็ยังกำหนดไม่ได้เพราะว่า มันยังไม่ได้ตีความมาชัดเจน
อืม
แต่เขาบอกว่าไปแก้เกี่ยวกับอาการที่ ลิ้นกระด้างคางแข็ง
อาค่ะ
หรือโรคเกี่ยวกับหัวใจ
ค่ะ
คลา ไงคะ ร้อนได้ไหมร้อนในท้องไหม ร้อนไปไหนร้อนทั้งท้องหรือร้อนขึ้นร้อนลง
ร้อนหมด <laughs> ค่ะ
ร้อนท้องๆเลยใช่ไหม จริงๆทางกายวิภาคก็คือเส้นเลือดแดงใหญ่ แล้วก็เส้นเลือดดำใหญ่ที่ขึ้นอยู่ นะครับ
อือฮึ
อันนี้ ต่อไปกาลัทลีเนี่ยเขาบอกว่าในบางตำราก็บอกอยู่เหนือสะดือแล้วก็มี อยู่เหนือสะดือจริงๆมีบางตำราก็บอกแบ่งเป็น2จุดนะครับอยู่ใต้สะดือ1นิ้ว1จุดแล้วก็อยู่เหนือสะดือ1จุด ตัดกันเวลาตัดกันเนี่ยก็ เส้นหนึ่งจะวิ่งขึ้นไป ที่ไหปลาร้าแล้วแยกไปที่แขน อีกเส้นหนึ่งทางขวาก็วิ่งขึ้นไปผ่านราวนมนะครับแล้วก็ลงมาที่หัวไหล่ผ่านลงแขนซึ่งไปเลี้ยงแล้วก็ไปแตกไปที่ข้อมือแยกไปเลี้ยงนิ้วทั้ง5นะอันนี้เป็นการลัทลี
อืม
ที่การกดจุดกำเนิดก็เหมือนกันนะครับตามหลักก็ สามารถนะอันนี้ก็จริงๆพอกดลงไปก็จะเจอเต้นตึ๊กตึ๊กตึ๊ก นะครับ อันนี้จะกดแรงต้องค่อยๆนะคะเจ็บอะไรไหมคะ คนไข้รู้สึกสบายอย่าให้เจ็บมาก
จากที่กด
เนี่ยเราล็อกไว้ก็คือชีพจรนั่นเอง
อืม
แต่ตามตำราโบราณเราก็บอกเป็นเส้นกำเนิดของกาลทลี
ค่ะ
เจ็บแล้วคะจุกๆเหรอ
เจ็บตรงกดนะ
เจ็บตรงกดขนาดเบาแล้วเนี่ยคลาย
อืม
เห็นไหมอันนี้ก็คือข้อจำกัดอย่างหนึ่งของคนถ้ามีปัญหาท้องก็จะกดได้ไม่ลึกมาก
ค่ะ
ตอนปล่อยรู้สึกไง
อืม
เพราะว่าน้อยเวลาน้อยไปก็ได้เพราะเมื่อกี้การกลัวเจ็บ
เวลาน้อยไปมากจ้ะ
นะ บางตำราก็จะกดลงที่ใต้สะดือ1นิ้วด้วยเส้นกาลัทลีใต้
อืม
มีกาลัทลีเหนือกาลัทลีใต้ เต้นใต้สะดือก็เต้นเห็นไหมเนี่ยอาจารย์กดลงไปเนี่ย ถ้ามองแล้วมันเหมือนเป็นเส้นเลือดเส้นอะไรทั้งนั้นเลย
โอ้ยลงท้องน้อย
ใช่ไหมลงไปไหนกระจายออก
ตรงด้าน
หลังเลยใช่ไหม
อืมอืม
เห็นไหมกระจายไปทั่วเลย
ไป
อาจารย์จดค้างไว้เองต้องนุ่มนวล อ่ะเอาว่า ยังไงคะ
ตรงนี้ดีค่ะ
เรื่องนี้ดี <laughs> นะอันนี้การลัทลีใต้เหนือกับใต้อย่างนั้นหนึ่งแต่ไม่ได้มาร์กไว้ให้ นะแต่บางตำราก็บอกว่ามีแค่ออกที่เหนืออย่างเดียวก็ยังมีความสับสนกันอยู่ในตำราการแพทย์ นะ ต่อไปเส้น ศาสตร์รังสีทางด้านซ้ายดูนะครับ ก็เยื้องสะดือ3นิ้วเราก็กดลงไปค่อยๆลง แหวกนิดนึงเพื่อให้แหวกพวกลำไส้หลบ นะกดลงไป ศาสตร์รังสีเป็นเส้นที่กดแล้วก็จะแล่นลงไปที่ขา
อือฮึ
เดินไปถึงนู่นตะตุ่มด้านในฝ่าเท้าอ้อมออกมาทางด้านหลังขึ้นไป แล้วก็ออกมาทางด้านหน้าทะลุขึ้นไปที่ตา เสียดเหรอ ท้องด้านซ้ายหนูมีปัญหานะ พอประมาณแล้วกันให้รู้ตำแหน่ง นะครับ แล้วก็ ถ้าเราวารีทวารีทางด้านขวา ลองดูที่ขวานี่จะลงไปไม่ค่อยมีแรงต้านเท่าไหร่ ตรงนี้เจ็บไหม ซ้ายหนูมีปัญหาเห็นไหม ซ้ายลงนิดเดียวเจ็บหมดเลยแต่ขวาลงได้เยอะเห็นไหมครับ ขวารู้สึกไงคะ
อืม
วิ่งลงใช่ไหม
เนี่ยตรงขาเลย
วิ่งลงขาเลย
แต่ช้า
เพราะว่าแต่ช้า ข้างขวากับช้าตัวนี้กับไว <laughs> อันนี้ก็พฤติกรรมของคนไม่เหมือนกันนะช่วงเส้นกำเริบหย่อนพิการ นะต่อไป4นิ้วทางด้าน ซ้ายเป็นเส้น จันทภูสังนะฮะจันทภูสัง ค่อยๆลงไป เส้นนี้นะจริงๆแล้วเส้นจันทภูสังเขาจะแทงขึ้นมาที่ตาที่หูเลยจะวิ่งตรงมาเลยไม่ได้ลงล่าง การกดถ้ากดดันทะแยงขึ้นข้างบนจะช่วยให้แนวแล่นออกไปที่ด้านบนได้ ตอนนี้รู้สึกอะไร ตึงอะไรไหมเจ็บอะไรไหม คลาย นะ แล้วก็รู้ทาง ก็คือจุดข้างขวานะครับ ค่อยๆกดลงไปแหวกลงไป อาจจะลึกนิดนึงนะ ครับก็กดลงไป จะมีเต้นอ่อนๆอยู่ คลาย แต่ตัวที่จะชัดมากคือสิกินีสุขุมัง นะครับเส้นนี้
อืม
เส้นสุขุมังซึ่งอยู่ใต้สะดือ3เยื้อง1เยื้องเล็กน้อยเนี่ย นะครับค่อยๆแหวกลงไปทางด้านนี้ กดตัวนี้จะไปเขาบอกว่าจะไปตึงที่ทวารหนัก
อืม
นะเส้นนี้ลองดูนะหนูจะไปไหม ไปไหม
ใช่
ไปด้านข้างก่อน ตึงทวารไหม
ก็ ลง
ตรงที่เหมือนจะถ่ายเหมือนอยากจะถ่าย ไปไหมนั่นแหละ
ไป อืม
เห็นไหมเส้นนี้จะไปที่ทวารหนัก รู้สึกจะเหมือนอยากจะถ่าย นี่คือเส้น ควบคุมระบบขับถ่าย แล้วก็ด้านนี้เดี๋ยวจะไปน้องสาว น้องสาวนะ
น้องสาว
น้องสาวพี่สาวนอนอยู่ข้างบน นะครับอันนี้ก็อยู่ทางด้านขวานะครับก็กดลงไป แหวกลงไปแต่ลึกนิดนึงให้ตึง ไปไหม รู้สึกไปไหมตรงนั่นเลยนะไปตรงทวารเบา
อืม
เห็นไหมสองเส้นนี้ค่อนข้างชัด
อืม
นะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นการนวดส่งเสริมสุขภาพได้ โดยการนวดทั้ง10เส้นทั้ง10นะครับกดไปที่จุดสัญญาณทั้ง10 โอเคนะครับ
ค่ะ
และนี่ก็เป็นการกดจุด เส้นกำเนิดของเส้นประธานทั้ง10นะครับโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์